ครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์ by ช่างเกตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับวันนี้กับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยากับ Mitsubishi Triton สี่ ดี ห้าหก ครับที่ระยะทาง เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ มาดูนะครับท่อร่วมไอดีก่อนทำการล้างนะครับ สภาพด้านในของเขานะครับในแต่ละช่อง ที่จะส่งอากาศเข้าไปยังห้องเผาไหม้นะครับตัวนี้จะมีแต่เขม่าเต็มไปหมดเลยนะครับ เขม่าจะพอกขึ้นมาให้ท่านเห็นเลยนะครับตัวนี้ ส่วนช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนะครับ เขม่าจะจับขึ้นมาให้ท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านที่สนใจได้ ได้เห็นเลยนะครับว่าเขม่าจะจับปิด เป็นชุดเป็นแผ่นหนาขึ้นมา เป็น ชั้นๆของเขามาเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของแต่ละรูแต่ละช่อง ตัวนี้คือเดี๋ยวลูกค้าให้ทำการล้างและทำการอุดไปเลยนะครับตัวนี้ ส่วนพวก อ่า อี จี อาร์ ตัวนี้ก็ทำการล้างให้ลูกค้าไปนะครับเดี๋ยวจะทำการทำความสะอาด ปีกผีเสื้อต่างๆมอเตอร์ อี จี อาร์ ต่างๆครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับท่อร่วมไอดีหลังทำการล้างนะครับตัวนี้ ที่ท่านเห็นนะคือ สภาพด้านในนะครับ ที่เราได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราใช้น้ำยาเป็นตัวทำการล้างนะครับทำปฏิกิริยาด้านในให้เขม่าออกไปนะครับจะไม่มีผลต่อเนื้ออลูมิเนียมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตัวนี้ อ่าที่ท่านเห็นก็คือช่องจะโล่ง รวมถึงด้านในตรงช่วงนี้ด้วยนะครับ จะปรับมุมให้ท่านเห็นด้านในเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วน วาล์ว ของพวกชุด อี จี อาร์ แล้วก็ล้างให้สะอาดครับตัวนี้ เลนเร่งแล้วก็ท่อต่างๆพวกนี้นะครับเนี่ย เราจะล้างให้สะอาดทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเพื่อที่ว่าด้านในจะได้ ช่องเปิดโล่งนะครับอากาศจะไหลโฟลเข้าไปได้เต็มที่นะครับ ส่วนช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนะครับ ตัวไททันเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับทั้งแปดรูนะครับ ครับจะอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ อ่าที่ท่านเห็นเนี่ย จะอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ออกด้านข้างสี่ด้านบนสี่นะครับ การไหลโฟจะดีหน่อยนะครับตัวนี้ ท่านที่สนใจก็ติดต่อนะครับศูนย์แปดศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับ ลูกค้าใกล้ไกลติดต่อมานัดคิวได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ